ผักชีฟันเรื่อย
นี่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  ลงกิน ไอ้พวกไอ้พวกนี้ไอ้พืชตระกูล ไอ้ตระกูลเดอสารแหน่เรียกอะไร ชื่อฝรั่งฝรั่งอ่ะ มิ้น
ไม่มุด จริงๆไม่มุด เพราะอะไรวะ ที่บอกว่าที่บอกพูดไม่ได้แค่นั้น แต่มันเป็นการเรียกร้องความสนใจจาก
ถามเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับ หาง่ายนะครับราคาถูก
ขายหมดอะใกล้ไปแบบถอยหลัง
สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับอย่าง ชาฝักจินดานะครับ หรือพืชสมุนไพรปลูกที่นี่เลยครับแปลงอยู่ด้านบนครับผม
ไม่ทมดมเนี่ย โฆษณายังเอายัง
หอม
ยัง ทำนี้เนี่ยเออ
อันอันไหนที่แก้เบาหวานนั่นไหน อันนี้นะคะเนี่ย
มันเหมือนกันนะคะสองอย่างมีกี่ซองคะมียี่สิบซอง
มันมีซองห้าซองเหมือนกันนะเจ้า
ตัวนี้ก็จะเป็นผักพื้นบ้านทั่วไปของเรา
อ๋อชา กินซองเดียวไม่หายหรอก
ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับในการเปิดงานสามสองปีห้วยฮ่องไคร้นะครับที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งนี้นะครับ และคณะทำงานของศูนย์ศึกษาของเราเองก็มีความภาคภูมิใจนะครับเป็นตัวแทนทางจังหวัดเชียงใหม่ ได้
เดี๋ยวรอรอพี่ก่อน
หนึ่งสองสาม
อะไรหล่น
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นะครับ
อำเภออะไรครับ
อบอบ
นี่มันมันมีที่หมายไง
นี่ไง
ตรงนี้เข้าได้ไหมฮะ
ได้ครับข้ามไปอ่ะอันนี้
คณะก็ถ่าย
ห้องน้ำอ่ะ ไม่ไม่มีมั้ง
มีสิห้องน้ำมี
หนึ่งสอง
ตามไปแก้มถ่ายคู่ผมมีรูปคู่เลย
หนึ่งสองสาม ไม่กินนะ
ทำขายได้เลยรวย
ทำไอศครีมข้าวกล้อง
ยากแล้วเราทำร้อยเป็นไร่ อ่ะไอ้เกิน มีไหมมีเนาะ จำก็คนไม่ได้แล้วเนี่ย
ขอเชิญครับพี่โจ้เชิญครับมาลองมา
อ๋ออ่าไลบรารีนี่เราผ่านมาแล้วค่ะเดี๋ยวเขาคงจะปิดแล้วล่ะตอนนี้